คราวนี้ครับเรามาดูก่อนว่าวิธีการเชื่อมต่อมือถือของเราเข้ากับ ITS เนี่ยมันยุ่งยากแค่ไหน บริษัท Top Up Tourist ครับเปิดให้เราเชื่อมระบบ ITS ด้วยค่าใช้จ่ายเพียง 2,000 บาทชำระครั้งเดียวครับ มีสิทธิ์ใช้ระบบ ITS ต่อเนื่องได้ตลอดชีวิต จนกว่าเราจะเลิกใช้เบอร์โทรของเรานั่นแหละ โดยเราจะต้องมีการแจ้งข้อมูลส่วนตัวฮะในการสมัครสมาชิกเช่นต้องแจ้งชื่อแจ้งที่อยู่แต่ที่สำคัญจริงๆคือเราจะต้องแจ้งเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราครับที่ต้องการจะเชื่อมกับระบบ ITS จะเป็นเลขหมายรายเดือนก็ได้หรือจะเป็นเลขหมายเติมเงินก็ได้ระบุเครือข่ายให้ถูกต้องครับพร้อมแจ้งข้อมูลบัญชีธนาคารเพื่อที่เราจะได้รับรายได้ที่เกิดขึ้นจาก Top Up to Rich ครับ โดยชื่อผู้สมัครกับข้อมูลเจ้าของบัญชีธนาคารเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องเป็นบุคคลคนเดียวกัน ไม่สามารถจะสมัครชื่อหนึ่งแล้วก็ไปใช้ชื่อบัญชีธนาคารอีกชื่อหนึ่งได้ จากนั้นฮะหลังจากผ่านขั้นตอนนั้นเรียบร้อยสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกเรียบร้อยครับบริษัทจะสร้าง2สิ่งให้กับเราครับสิ่งแรกคือรหัสสมาชิกเป็นรหัสระบุตัวตนของเราเองครับ และอย่างที่2คือระบบ iBox ระบบ iBox ส่วนตัวเนี่ยบริษัทจะสร้างให้กับเราอัตโนมัติทันที ซึ่งมูลค่าที่เกิดขึ้นใน iBox นั่นแหละครับที่เราสามารถสั่งให้เติมเงินมือถือสามารถใช้บริการต่างๆที่ผมได้พูดถึงอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย รวมถึงการสั่งคำนวณมูลค่าใน iBox เพื่อให้โอนรายได้ที่อยู่ในมันเนี่ยเข้าสู่บัญชีธนาคารของเราอีกด้วย โดยมูลค่าใน iBox ครับ เกิดจากการได้รับผลประโยชน์ตามแผนการตลาด แล้วตัวเราเองยังสามารถเพิ่มมูลค่าใน iBox ด้วยการโอนเงินสดส่วนตัวเข้าสู่บัญชีธนาคารของบริษัทที่กำหนดเอาไว้ ถ้าฟังแล้วงงนะครับ สรุปอย่างนี้ดีกว่า สรุปง่ายๆว่า iBox ก็คือ เปรียบเสมือนกับกระเป๋าเงินส่วนตัวของเราครับ ที่บริษัทสร้างเอาไว้ เพื่อคอยเก็บรายได้ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับ
ค้าไม่ต้องบ้าจะอบรม ไม่ต้องฝึกเป็นคนเหนือคนเราจะทิ้งความจนด้วยเป็นคนธรรมดา ไม่ต้องแบกไม่ต้องขายสินค้า ไม่ต้องบ้าจะอบรม ไม่ต้องฝึกเป็นคนเหนือคนเราจะทิ้งความจนด้วยเป็นคนธรรมดา